พอเขี่ยซีดเลยใช่ไหม
อืม
บวม ข้างนี้มันแทงเนื้อแล้วหนู นิดนึงนะ
อืม
ดูดิ
อืม
เห็นแล้วจะตกใจดูดิ
อืม
อืม ดู ถึงได้ปวดไง
อืมหนัง
ทั้งหนังทั้งเล็บเลย เนี่ยเล็บออกแล้วยังเหลือหนังอยู่ข้างใน
อืม อืม โอ้
เนี่ยถึงได้ปวด
อืม
มันมีหนัง หนังก้อนเยอะเลย
อือหือ
นั่นแหละ มันโดนที่ปวดไง
อ่า
หนัง ปวดหนัง ถ้าไม่เอาออกนี่ก็ไม่หายปวดนะหนังเนี่ย เบาเลยใช่ไหม
อืมโล่ง
โล่งเลยใช่ไหม เนี่ย ถ้าแบบว่าเอา เอาแต่เล็บออกแล้วไม่เอาหนังออกก็ไม่หายปวด โบเลยอะดู
อืม
<laughs> เหลือหนังนิดนึง เหลือหนังนิดนึง โอเค ดูดิมัน <laughs> เมื่อกี้แข็งเป๊กเลย หนังแข็ง เจ็บเล็บพี่จิกนิดนึง ดูดิพอปล่อยโบเลย หนังมันแข็งอยู่ในในข้างในด้วยไง โบเลยเห็นไหม
อืม
พอปล่อยแล้วโบเลย
อืม
ยิ่งอยู่ในกล้องยิ่งเห็นไหมชัดแจ๋วเลย
แต่มันไม่เลื่อนเลยนะ
ไม่ไม่ เบาแล้วเนาะ
ครับ
โอเคแล้วครับ